พูดสองคำนี้ทุกเช้าและชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาลนั่นก็คือคำว่าขอบคุณค่ะ เราอาจจะเริ่มจากการขอบคุณเรื่องเล็กๆรอบตัวเช่นแบบขอบคุณที่ฉันมีที่นอนนิ่มๆให้ฉันนอน ขอบคุณแอร์เย็นๆถ้าสมมติตอนเช้าอ่ะเราตื่นมาด้วยความที่แบบเออขอบคุณขอบคุณขอบคุณแล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ยซ้ำๆทุกวันอ่ะมันจะทำให้เราไม่รู้สึกขาด นี่ชื่อเล่มว่าอรุณสวัสดิ์มหัศจรรย์เป็นของอาจารย์บัณฑิตอึ้งรังสีนะคะ คือแบบดีมากๆ นี่แล้วก็อันนี้คือตัวอย่างของในหนังสือนะคะ อะไรที่ฉันรู้สึกภาคภูมิใจในชีวิตตอนนี้ คือมันเหมือนแบบเป็นการตั้งคำถามกับตัวเองว่าเราภูมิใจอะไรในชีวิตของเราตอนนี้ ซึ่งเราไม่เคยถามตัวเองเลย ใครที่แบบอยากได้ไวเบชั่นดีๆตอนเช้าแนะนำนะคะ อย่าเพิ่งจับมือถือหยิบเล่มนี้แล้วอ่านก่อนเลย ขอบคุณ <laughs> อันนี้ไม่มีไม่มีเปอร์เซ็นต์นะคะ ไม่ได้ไม่ได้อะไรเลยค่ะ แต่แค่รู้สึกว่าแบบมันดีจริงๆ แล้วก็ถ้าใครที่สนใจนะคะ ก็ทักไปที่เพจของอาจารย์เลยนะคะ